เอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาคนเดียวนะ มาทำภารกิจ เก็บ อาร์ พี นะ หาบัตรห้อง โหมดโซโล่นะ ไม่ค่อยได้เล่นผมว่าน่าจะเจอมือใหม่ เยอะ นั่นไงขยับอยู่ด้านนอก ไหนเอ่ย โอ้สองทาง เออ สู้กันไป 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 ยึกยัก ยึกยัก มันมีปืน เอ็ม สองสี่เก้า ไม่เจ้านี่เฮ้ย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  นั่น เห็นไหม มือใหม่จริงๆด้วย ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ถอยไปก่อน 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 เออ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  อู้ย โน่นโน่นไปยิงข้างหลังนู่น เออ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  ถอยถอย อืม อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นโน่นเออไปไปไปโน่นไปโน่นอย่าเพิ่งกวนใจ ผมต้องหาเออโอ้ย มีด้านหลังด้วยนะ โน่นโน่นไปยิงกันเองนั่น ไปยิงกันเองไป เออไปไปเข้าบ้านไปสวยนั่นแหละ อี นั่นนั่นยิงยิงบอดมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้มีการยิงหลอกด้วยนะ สองเม็ดสิบคู่ <laughs> ชื่อ เดี๋ยวนะตัวนี้ก็คนนะ ดูลักษณะมัน ผมว่าผมถอยดีกว่า เรามาโอ้งอยตดปวดอยู่หลังคาโน่นนะ ผมว่าผมหา เอ็ม สองสี่เก้า ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม สบายสบาย เฮ้ยนั่นไง ข้ามฝั่งมาแล้วโอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้จะเอาผมให้ได้นะตัวนี้เนี่ย ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เฮ้ยนี่ไง เอ็ม สองสี่เก้า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่มเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็นนะ อืม อืม โอ้อาจจะเป็นศพแรกนะที่ต้องสังเวยนะสำหรับพ่อหนุ่มคนนี้ ไป เอ็ม สองสี่เก้า ผมต้องยิงประมาณสามคิวนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ เอาไม่โดน เฮ้ย นี่เหยื่อรายที่สอง และอีกหนึ่ง และอีกหนึ่งผมก็จะไม่ยิงแล้วนะ เฮ้ยหลังมา โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย ครบแล้ว สบายใจได้ แต่มีตัวข้างบนนะ ผมไม่รู้ว่ามือใหม่หรือมือเก่า ยังว่ามือใหม่น่าจะเยอะนะเกมนี้ เอาอีกสักคิวได้ไหมล่ะ โอ้มันดีเหลือเกินนะ กันพลาดนะเผื่อไปดูผมดูภารกิจผิด มีตัวอยู่ ขยับมาแล้ว เดี๋ยวได้ขอดูก่อน อืมโอ้ครบละครบละ สบายใจได้ เอาฆ่ากันเอง ต่อไปไอ้หนู โอ้แม่นนะไอ้อยู่หลังคานั่นนะ หายไปเลย ไหนขอดูหน่อยอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยพ่อหนุ่ม เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยอยู่หลังคาอยู่หลังคา มามาใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้พ่อหนุ่มคนนี้ สามารถกินไก่นู่นยิงเขานู่น ผมจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไปนะ สู้เขาพ่อหนุ่มสู้เขา นั่นเห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะวิ่งลงเนินมาแล้วน่ะ เฮ้ย เฮ้ย กระโดดลงมาละ ถอยก่อนถอยก่อน นั่นแน่เฮ้ยมีมีมีมาขวาขวาพ่อหนุ่มขวา มีตัวมา ยิงยิงยิง สู้เขาสู้เขาพ่อหนุ่ม เออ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  ใจเย็นเออลงไปนั่นแหละ สู้เขาหน่อย สู้เขาสู้เขา ที่มันเงียบผิดปกติ จะระเบิดมาไหมเนี่ย ว่าเสียวระเบิดเดี๋ยวหลบกันเออขยับอยู่ขยับอยู่ยังยังยัง สู้เขาสู้เขา ระเบิดจะมาไหมเนี่ย เอ้ยไม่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 มาไม่มายิงอยู่ สู้เขาสู้เขาพ่อหนุ่ม ยิงสวนเขาเลยสิล่ะ เฮ้ยโอ้ โอ้ยระเบิดอย่างแม่นโอ้ย
ก่อนอื่นต้องเอารถเด้ครับ
อืม
ต้องหารถหาลาไป
เทคนิคอีกแล้ว
เห็นแล้วรถคันหนึ่งเดี๋ยวต้องเอารถเด้อ
โอเคโอเคโอเค
เข้าไปทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้ มันอตร
โอเค นี่เข้ามาละ
อ่าโอเคโอ้
สวย
ที่หกไปไปก่อนเลยบ่
เอา
โหดแท้
เสียเวลาทำไมล่ะอี
โหดแท้ โอ้นกขาบสองตัว
นี่มันขี่ได้ไหมแถวนี้เนี่ย ทำไมของเอ้ยทำไมเอ้ย อุปกรณ์มันเยอะเหลือเกินในพวกแรปเตอร์เนี่ยนกขาบเนี่ย
เบิดแล้วเนาะของ
เฮ้ยยางยางอีกเพียบ
เออ
เสียเวลา
เก็บอยู่บับบับอยู่
เอ้ยมีตัวขยับมาข้างหลัง
คนมา
เออ เฮ้ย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 
เอาเอา คนนี่น่ะ คนนี่น่ะ
งานเข้าละ นึกว่ามีแต่บอท
เออ
ระวังนะ
อุ้ยอุ้ย
ระวังระวัง
บ้า
ไม่ธรรมดานั่นน่ะนะ สวยสวย โอ้ยกด กดผิด
ข้างหลังก็มาบาด
เคลียร์เคลียร์หลังเดี๋ยวผมเคลียร์ตัวหน้าให้ เอาไป เอาเนตไป อืม หน้าสันเทียเทียนะนั่นน่ะ บอกได้คำเดียว
กูดีดีละ
เอาไม่ใช่นี่
สู้เขาผมสู้เขา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องฝ่าวงล้อมออกนี้พี่
เดี๋ยวเจอคูณสาม
เอาเลยเฮา มีตัวมา
เออเออเคลียร์ไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้เด้อ
อืม โอ้ดีแล้วเกินเฮ้ยนั่นไงวิ่งละ นี่น็อกแล้วน็อกแล้วสู้เขาไปดิเอา
โอ้ยยิงเขาต้องมาโดน
โอ้ย
ผม
เอาบอดนั่นน่ะ
เออ
โอ
บทจังนี้อสิกะ
้
ชนะตัวนั้นชนะพระก็มาบ่เยอะ พระมาแต่ไสอีกหาดิหาอาสนะว่าซั่
โอ้
Thank you.
น
โอ้โดน โดนพระยิงนะคุณรีเฮีย
ตายแล้วบ่ข้างหลังอะ
น็อกอยู่
โอ้ปวดเว้ย
โอ้โดนพระยิง โอ้บาป
เฮ้ยเรากูบ้า
บาปกรรมซะเหลือเกินนะคุณรีเฮีย
โอ้คือนกขาบ เออ
มาคุยกันก่อน คุยกันก่อน เอ๊ะมันมีลูกไดโนเสาร์ด้วยนะตรงนี้เนี่ย มีอะไรมั่งแถวนี้ขอหน่อย อ้าวตายเลย
ถ้ายิงไดโนเสาร์น้อยมันสิได้หยังวะ
ไม่รู้ ลองยิงดูสิ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มัน มันตัวมันน่ารักนะไอเด็กนี่เดี๋ยวลองให้อาหารมันคืออะไรเนี่ย อ๋อมันให้อาหารมันได้นี่ไงมันจะมากินอาหารเนี่ย เฮ้ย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 ยิงมันหน่อย
โอ้
โอ้ยลืมปรับสโคป เดี๋ยวได้ปรับสโคปกัน สวยเออ
<laughs>
มันมันตายได้ไหมเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย
อยากรู้ว่ามันตายมันสิได้ปืนได้หยังบ่
เออ เออเอาไปเอาเออ เออไปไปพ่ออีหลีไป โอ้มันวิ่งหน้าตั้งมาเลยนะนั่นน่ะ ชนไปชนไป
<laughs> เออ
เอาไม่โดนอีก โอ้ไม่โดนมันยังมานะไปไปไป ระวังมันกัดนะนั่นน่ะ มีบอดด้านหน้ามีบอดด้านหน้า
เสร็จแล้ว
นั่นไง
โอ้พี่
เออ
รอรอไปให้มันงับคนกัน อย่าเฝ้ายิงอย่าเฝ้ายิง
เอา
กูสิให้นี่กูสิรอที่เล็กให้มางับมัน
โอเคโอเคนั่นไงมันก็
ให้ที่เล็กปะ
มันงับอยู่นั่นน่ะ
โอเค
มันงับอยู่
โอ้ที่เล็กไปแล้ว มา
มันงับอยู่มันงับอยู่
มาสูที่เล็กมา
งับมันงับมันเออนั่นไงมันงับอยู่นั่นน่ะ อืมไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
เอ่อรอที่เล็กงับ
เออ
<laughs> ตายไป
ยังยังนอกอยู่นะกำลังงับอยู่นะ
อ่า รอที่เล็กนี้ป่ะเนาะ
เออ โอ้
รอลงมาน้ำนี่
เหมือนไม่มีอะไรจะเล่นนะคุณรีเฮียนี่
มันมาปะ ที่เล็กมานำปะ
ไม่เห็นนะดิ
มาอยู่ <laughs> มาแล้ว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 
เออเออ
มันที่เรียกแรปเตอร์โอ้ยกูว่าผิด
เออเออแรปเตอร์ เอ เอาตายละ
ไปไป
เรียบร้อยแล้วตายละ
มันยังสีน้ำมาอยู่
มามาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มันคือมีตัวหน่อยน้ำปะ
มันมีลูกมันด้วยไงผมไม่อาหารมันไปละ ไปออกเลยดีกว่า
มันดื้อหายแต่ตัวนี้มันบ่ยอมปะไอ้กูเลยตัวนี้
เสียเวลา ออกออก
หนีกันเลยวะ
ไปไป
มันนำมารู้ว่ามันเก่ง เฮ้ยมีรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ จะมาซื้อของแล้วพ่อหนุ่ม เอ้ยแล้วเพื่อนไปไหนอะ นอกอยู่นะ
โมอยู่เสร็จละ
เอ้ยคนนี้ เรียบร้อย แม่งูหลามพม่า มาเก็บของเลย
แล้วเป็นที่ตู้
เออ สบายใจได้
ยิงได้
สบายใจได้
มันมีแฝงกันก่อน
เอามายิงหน่อย ยิงยิงยิง
จะยังทิ้งวะ
ยิงให้หมดจด อย่าให้เหลือ มาซื้อของนะ สบายสบาย
นี่แฝงกันนะ
ยิงยิงยิง
นี่เอาแฝงกันนี่เดียว
ไม่เอาขี้เกียจยิง เฮ้ย โอ้เรียโคตรเร็ว
ไอไวไอไวกว่านั้นปืนอ่ะไอไวกว่านั้น
โอ้โหสุดจัด
โอ้ยเก็บเสียงดีวะ
เกินมนุษย์มานาแล้วนั่นน่ะ ยิงคนให้มันได้อย่างนี้นะ เฮ้ย เอ้ยต้องเข้าวงนะ
ลงลงใช่
ไปเถิดเฮ้ยไอ้โบมา
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเจอ
ยิงรวดยิงรวด
เออเออเออ ยิงก็ยิง
ออกมาว่าไรตัว
รอคุณเรียนรอ มีหลบกันโอ้ โอ้
โอ้
ย กดปุ่มผิด
ปาดโธ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยโอ้มันยิงโดนได้ไงเนี่ย บังอยู่เรียบเรียบร้อยโอ้
อัดเขา
แล้วมันยิงโดนได้ไงว่ามันบัง หรือว่าผมเปิด ไอ้นั่นมาหลบไม่
เออ
หลบไม่พ้นเหรอ
เออเบิ่งมาดิ
เออเออเดี๋ยวขอดูหน่อย เออ
อุ้ยโหดเกิน
เออมันก็โหดเกิน หรือว่าผมหลบไม่ไม่หมด ดูกันดูกัน ชแวบมาโอ้เฮ้ยนี่เข้าหัว โอ้ยแขนโผล่ โอ้โหยังคมเรียบร้อยกู